มากินขนมจีนน้ำเงี้ยวกันครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมได้ขนมจีนมานะฮะ เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวกระดูกหมูนะทุกคน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผักน้อยมาก <laughs> ดูดิ อย่างพูนเนี่ยแต่แบบผักน้อยนะครับ คนดูกระดูกก่อน นี่ อื้อหือ กระดูก ขอจัดก่อนนะฮะ อื้อหือ จับใช้มือมากเลยอะ ล่อซะเส้นเละเลย ดู อื้อหือ กระดูกหมูคือแบบอย่างนุ่มอ่ะ ละลายเลยเปื่อยเลยฮะ เฮ้ย อื้อหือ จัดไปครับ เลือดไก่ อื้อหือ คือโคตรชอบเลยเลือดไก่อ่ะ อร่อย กระดูกอ่อนครับ อื้อหือ ดูดิ อย่างเปื่อยอ่ะ อื้อหือ อร่อย อย่าว่างั้นว่านี้ อื้อหือ ดูดิ เปื่อยเลยอ่ะ อื้อหือ จัดไปครับ อื้อหือ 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 กระดูกอ่อนอย่างแซ่บ อื้อหือ ขอใช้มือนะ อื้อหือ นี่ ว้าว